สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คลัสเตอร์ทีมผู้สมัครนายกอบต. วันที่ 27 พฤศจิกายน 64 คณะกรรมการจังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ล่าสุดได้จับตาคลัสเตอร์ผู้ช่วยหาเสียงของผู้สมัครนายกอบต.หนองระเวียง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา บุคคลดังกล่าวได้ตระเวนช่วยหาเสียงในพื้นที่ตำบลหนองระเวียง เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 64 หลังจากกลับจากช่วยผู้สมัครนายกอบต.หาเสียงแล้ว มีอาการไม่สบายจึงไปรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลตโนด ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมืองนครราชสีมา พร้อมกับตรวจ ATK หาโควิด-19 เบื้องต้นผลตรวจยืนยันว่าติดโควิด-19 ต่อมาทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองนครราชสีมา จึงได้ลงพื้นที่สอบสวนย้อนหลังตามไทม์ไลน์ 14 วัน พบว่าผู้ติดคนดังกล่าวได้ร่วมกับผู้ช่วยผู้สมัครนายกอบต.หนองระเวียงจำนวน 12 ราย นั่งรถกระบะตระเวนหาเสียงหลายหมู่บ้าน และร่วมงานทอดกฐินสามัคคีในวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ด้วย จึงตรวจคัดกรอง ATK กลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงกว่า 20 ราย และพบว่ามีติดแล้วจำนวน 13 ราย โดยหนึ่งในนั้นเป็นครอบครัวของผู้สมัครสมาชิกอบต. ซึ่งมีเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนประชาสามัคคี ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมืองนครราชสีมาร่วมอยู่ด้วย และมีกลุ่มเสี่ยงอีกนับ 100 ราย ซึ่งขณะนี้ทางคณะกรรมการจังหวัดนครราชสีมากำลังจัดทีมชุดสืบสวนโรคเพื่อลงพื้นที่ควบคุมไม่ให้แพร่กระจายเป็นวงกว้างต่อไป ด้านพันตำรวจโทรพีพงษ์ จิรพัฒนาลักษณ์ ผู้อำนวยการ กกต. ประจำจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า ในการเลือกตั้งนายกอบต. และสมาชิกอบต. วันที่ 28 พฤศจิกายน 64 นี้ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจะจัดเลือกตั้งอบต. ทั้งหมด 243 แห่ง ซึ่งทาง กกต. จังหวัดนครราชสีมาได้มีมาตรการคัดกรองผู้เข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างเข้มงวด โดยจะมี อสม. และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่มาประจำจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิทั้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้ง และผู้มาใช้สิทธิ์ทุกคน ส่วนผู้ที่ถูกคำสั่งกักตัวทาง กกต. ก็จะมีช่องทางให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งแบบพิเศษ โดยไม่อนุญาตให้ออกมาข้างนอกบริเวณกักตัว หรือสามารถแจ้งเหตุถูกกักตัวที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ แต่หากพบว่ามีผู้ฝ่าฝืนออกมานอกพื้นที่กักตัว เพื่อมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็จะต้องถูกดำเนินคดีตาม พ.ร.บ. พุทธศักราช 2558 ต่อไป อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกันเพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด-19 ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณครับ